ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านพบผมมิสเตอร์ Shinobinon อีกแล้วนะครับผมก็โอเค ไม่รู้สิช่วงนี้ก็อยากกลับมาเล่น PUBG อีกก็มาเล่นเลยแล้วกัน โอเค เล่นแบบ TPP เป็นไอมาโอเค หาห้องไวมากแต่ไม่รู้ว่าจะได้ห้องที่เล็งไว้หรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไร เกมนี้กะจะอยู่ยาวๆครับ โอเคอ๋อ map หิมะนะครับผม โอเคเดี๋ยว หาปืนสักกระบอกแล้วกัน เนี่ย ยังไงขอแล้วกัน มองอะไร มองอะไรกวนตีนเหรอฮะ กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอ เอาดิ นี่ไงเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยพี่น้อง นี่ไงอะไรอะไรอะไร นี่ โอเค ความจริงถ้าเกิดอยู่ในระยะไกลๆเนี่ยคือมันต้องค่อยๆยิงหยอดนะครับผมประมาณอย่างเงี้ยอะ สมมติว่า นี่ เนี่ยถ้าเล็งไปตรงนู้นอ่ะโอเคต้องเล็งให้มันไอ้นี่ด้วยนี่ นี่ ยิงมั่วแล้วกูตอนนี้ เฮ้ยเอาปืนอื่นก็ได้วะ เฮ้ย Markman SLR เหรอ นี่ ยิงได้ทีละนัด อะไรเป็นอะไรเนี่ย อ๋อบั๊กเหรอบั๊กเหรอ นี่บั๊กเหรอบั๊กเหรอบั๊กเหรอ โอเค มาลุย โอเคเราจะไปที่ไหนดีไปวิลล่าดีไหม วิลล่าดีกว่า เฮ้ยหรือจะแอปบี้ดีวะ วินนี่ ผมว่า พยายามหาที่ที่มันคนน้อยครับ เดี๋ยวไปวิลล่าก็ได้อะไรเนี่ย Dino Park มันจะมีไดโนเสาร์เปล่าวะ ไม่น่ามี <laughs> โอเคมา โดดตรงนี้เลยแล้วกัน เอ้าโดด โอเค ครับมันน่าจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมีกี่คนนะครับที่โดดตามเรามาตอนนี้ โอ้มีทุ่งนาด้วย ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายเหลือเพียงกลิ่นโคลนสาบควาย <laughs> ไม่ใช่ละ โอเคดูซิว่ารอบๆมีกี่คน โอ้โห เต็มเต็ม โอ้โหเยอะเยอะเยอะ เยอะ เยอะอย่างนี้ต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆโอเค ลงไปตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเค เอ้ยขึ้น ไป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 หลบกันหลบกัน โอเคปิดประตู เฮ้ยโอ้โหเสียงมันเริ่มยิงแล้ววะ โอ้โหแล้วนี่ก็ปืนหาอะไรไม่รู้ปืนลูกซอง โอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหคาเหรอเอามาก่อนแล้วเอ้ย เอานี่ดีกว่าคาเดี๋ยวทิ้งไปเลย โอเค SK ขอ AK แล้วกัน นี่ โอเค มือจับแนวตั้ง อะไรหยิบได้หยิบมาก่อนตอนนี้ โอเค เฮ้ยอาก้า แจม แจมแจมแจม นี่ไง โอเคมีอะไรไหม มา โอเค ตอนนี้ไม่มีความเคลื่อนไหว อ๋อแต่ว่าวงเราก็อยู่แค่นี้ โอเคนี่มา เฮ้ยนี่ไงจับแนวตั้ง เดี๋ยวก่อนนะ โอเคเอาไอ้นี้มาแทนนี่ ออกไป เฮ้ยนี่ มีอะไรไหมอุ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยขออันนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะ work กว่าผมชอบมากกว่ามันใส่ลูกเล่นได้เยอะกว่าเฮ้ย ลูกบอลลูน ได้ยินเสียงปะทะว่ะ หลบก่อนครับตอนนี้ ต้องค่อยๆฮะ ระวังให้ดีทุกฝีก้าว มินิ M4 M14 ไม่เอา ขอเกาะก่อนเฮ้ยเกาะ3เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังหลัง เฮ้ยเฮ้ย เวละกู เฮ้ย เสียงมาจากข้างหลังวะ มันอยู่ตรงนี้เองหายใจรดต้นคอเลยอะ ไหนวะ ปล่อยพวกมันยิงกันก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราค่อยไป ซ้ำมันอีกทีเฮ้ย ใช่ปะวะ เฮ้ยหลบกัน แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคครับมี โอเคครับพ่อเรียกนิดหน่อยแต่เอ้ย เมื่อกี้พ่อเรียกนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรครับผมมาแล้วไหนๆก็มาแล้ว ตอนนี้คือท่าทางจะยิงกันหมดแล้ว เฮ้ย อยู่นู่นไงอ้าว อ้าว surprise motherfucker โอเคมึงออกมาให้ยิงเลย เฮ้ยหลบก่อน มันอยู่ในบ้านครับ เฮ้ยผมหนีกันดีกว่า ผมขอเปลี่ยนเป็นทีละนัดแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง อะไรอะไร แน่จริงออกมาดิ โอเค ตอนนี้มันน่าจะกำลังไอ้นี่นะฮะ หลบอยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปดักมันตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยมีหนึ่งด้วยว่ะเฮ้ยหนึ่ง เฮ้ยหนึ่งระวังนะเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว ว่ากูเห็นแวบๆว่ะ What this เอ้ยโอ้โหโอ้โหเออเอ้ยเอ้ยโอ้โหโคตรแม่นเลยเอ้ย เออ ส่วนไม่กี่นัดนี่คือเละเลยไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอเคโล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 ไม่เอาไม่เอาตานี้ไม่นับไม่นับ โอเคผมขอไม่นับแล้วกัน โอเค เฮ้ยได้ด่านทะเลทราย โอเคน่าจะดี เมื่อกี้นี่คือ ผมไม่ได้มองด้วยไม่ใช่อะไรหรอก ปัญหาคือไม่ได้มองด้วย <laughs> แล้วแบบ คือมันยิงแม่นมากอ่ะอ๋อคือเข้าใจแล้วล่ะมันใช้ M14 ไงมันเลยยิงไอ้นี่ความจริงผมน่าจะใช้ SKS มากกว่าแล้วก็ ยิงแบบยังไงอะ ค่อยๆค่อยๆยิงไปด้านหลังมันอ่ะ คือพยายามคือเอาจริงๆเกมเนี้ยผมไม่ค่อยอยากจะปะทะกับมันตรงๆเท่าไหร่เพราะว่าพูดตรงๆผมยิงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่หรอก นี่ โอเคครับ ไม่รู้ เราจะลงไหนดีเอ่ย เฮ้ยลงนี้ดีไหม เนี่ย ไปลงนี้ดีกว่าวะ นี่ไง โอเคตานี้ผมเอาจริงแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะว่าลงที่เดียวกันน่ะ เอ้ยไม่เอาแล้วเว้ยไม่เอานะไม่เอานะ โอเค นี่ผมไปตรงโกดังแล้วกันเผื่อว่าจะมีของให้เก็บ โอ เค มา ไหนมีใครลงบ้างกว่าสายตารอบๆโอ้โห4ตัว5 6โอ้ยไม่ไหววะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมไปลงตรงนี้ดีกว่า เออ แล้วแม่งก็ ลงที่เดียวกูอีกเอ้ยไม่เป็นไรเราต้องรีบหาปืนนะ นี่ไงได้ปืนแล้วโว้ย นี่ไงหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยหลบหลบเอ้ยอะไรวะอย่า frame rate ตกดิ โอเค มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง โอเค มันอยู่ข้างบนปะวะ เอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โหมันดัก เออ โอ้โห มันดักตรงไหนอะไม่เห็นเลย อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอเคสองตาเมื่อกี้ไม่นับผม ขออีกทีแล้วกัน คราวนี้เอาดีๆแล้วคราวนี้เล่นดีๆแล้วโอเค <laughs> ผมรู้ท่านผู้ชมคงกำลังแบบมึง ตั้งคำถามว่าแบบมึงกำลังเล่นอะไรของมึงอยู่ อ่ะแต่นี่เดี๋ยวตานี้ผมเล่นดีๆแล้ว ผมสัญญาเลย คราวนี้คือจริงจังเกมมิ่งผมบอกเลย โอเค โอเคครับผมด่านที่คุ้นเคย ไม่แน่ตานี้อาจจะ ได้อันดับต้นๆหน่อยก็ได้ โอเค เข้าไปข้างในก่อนแล้วกัน ไปสำรวจ ตอนนี้อยู่ military นะ โอเคตานี้จะจริงจังละ จริงจังจริงๆนะ บอกเลยว่าจริงจัง โอเค มา ลงไหนดี เฮ้ยลงสคูลก็ได้ ตานี้แบบร่างกายอยากปะทะว่ะ โอเค เดี๋ยว เอ้ยหรือจะไปรูนดีวะ แป๊บนะ เอ้ยไปสคูลดีกว่า หรือรอชน็อก จะเอาที่ไหน ไปสคูลก็ได้วะไปโรงเรียนกัน โอเค ไปเข้าปะทะกับพวกมันเลย เฮ้ยไปบ้านตรงนี้ก็ได้ ปล่อยให้พวกมันโจมตีกันยิงกันจากด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าไป แทงข้างหลังพวกมันอีกทีฮะ โอเค มีคนรอบข้างเรานี่ไหม โอ้โห บานแต่ว่าตรงนี้เราไม่ค่อยนี่ไม่ค่อยมีคนลง แจมแจมแจม โอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะลุย โอเค นี่ เฮ้ยกระเป๋าไหนดูดิมีของอะไรมั้ง โอ้โหมีแค่ระเบิดลูกเดียว อะไรเนี่ยโอ้ยสกาย เอามาก่อน ผมชอบแบบยิงทีละนัดนะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะคือความแม่นยำจะนี่กว่าความแม่นยำจะดีกว่า ผมไม่ชอบการสาดมั่วๆไง โอเค เฮ้ยโกดังก็ไม่มีคนว่ะ ไปดูแล้วกัน นี่หมวกแล้วก็เอ้ยเครื่องดื่มชูกำลัง เฮ้ยกระทะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็น โอเค เอาเกราะมาเฮ้ยเกราะ สอง แจม ตอนนี้ใกล้จะ full option ละแต่ว่า เฮ้ยจะเอานี่ดีไหมมัน MK ไม่เอา โอเค โกดังไม่ค่อยมีอะไรเลย ไหนดูดิในบ้านนี้มีอะไร เฮ้ย MK อีกละโอ้มีแต่อะไรไม่รู้ โอเค ผ้าพันแผลสัก10 อันแล้วกัน ข้างบน นี่ Quick Draw ไม่มีอะไรให้เก็บเลย โอเคตอนนี้ยังไม่มีใคร ถ้ามีก็แปลกแล้ว เพราะไม่มีใครโดดร่มมาทางเราไง ไปดิ ขึ้นไปดิ โอ้โห กระสุน เฮ้ย M4 ไม่เป็นไร ตอนนี้คือถ้าเกิดมี M14 จะดีมากเลย ไหนไปดูดิเผื่อจะมีก็ได้ ไปต่อไปต่อ ตรงนี้มีอะไรไหมเฮ้ยเพิ่มความจุเอามาก่อนเผื่อ ได้ใช้ โอเคเราจะวิ่งไปสคูล เราจะไปดูนะครับว่า มีใครอยู่หรือเปล่า โอเค ตอนนี้ค่อยๆโดนยิงตายเรื่อยๆ แต่เราก็อยู่ในวงนะ โอ้ยโอ้โหโอ้โหเฮ้ย หลบก่อนหลบก่อน โอ้ยโอ้โห โอ้ยเอ้าเฮ้ย โอ้ย โอ้โห วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วเพื่อนเราก็เหลือแค่ โอเค เพื่อนเราก็อยู่ตั้งไกลก็หมดหวังแล้ว <laughs> หมดความหวังน้ำตารินละ โอ้ยแม่ง โอ้ย โอเคช่างมันผมไม่นี่ละ โอ้ย